บัวลอยขนมหวานงานมงคลที่ความหมายดีจนโด่งดัง ขนมหวานที่ติดหนึ่งในสิบขนมไทยจะต้องมีบัวลอยแน่ๆแต่ท่านผู้ดูทราบไหมว่าบัวลอยเนี่ยคือขนมหวานที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นขนมหวานงานมงคลที่หากินยากกว่าจะได้ลิ้มลองเนี่ยจะต้องรองานมงคลต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานแต่งทำบุญเลี้ยงพระรวมไปถึงทำบุญขึ้นบ้านใหม่ขนมบัวลอยเป็นขนมไทยโบราณที่อยู่คู่กับคนไทยมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแม้ไม่มีประวัติศาสตร์แน่ชัดว่าเกิดขึ้นวันที่เท่าไหร่และใครเป็นคนทำให้เกิดแต่ที่มั่นใจได้แน่ๆก็คือความหมายของบัวลอยเชื่อกันว่าหากใครได้กินจะทำให้คนในครอบครัวรักใคร่กลมเกลียวกันรักกันเหนียวแน่นฉันพี่น้องเหมือนกับแป้งที่ใช้ทำบัวลอยนั่นเองในเวลาต่อมาขนมบัวลอยถูกนำไปเป็นส่วนหนึ่งในการกราบไหว้เทพเจ้าของพี่น้องชาวจีนโดยเรียกวันนั้นว่าเทศกาลไหว้ขนมบัวลอยหรือเทศกาลตั้งโจยมันคือวันที่เปลี่ยนเทศกาลเป็นฤดูหนาวเป็นการไหว้พระอาทิตย์เพื่อขอบคุณที่ทำให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขวันเวลาผ่านไปพี่น้องชาวจีนก็พัฒนาขนมไหว้เจ้าขึ้นมาอีกชนิดหนึ่งนั่นก็คือขนมอีซึ่งมีลักษณะคล้ายกับบัวลอยของเรานั่นเองและเพื่อนๆล่ะครับชอบบัวลอยสูตรไหนกันบ้างมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะส่วนตัวผมชอบบัวลอยใส่มะพร้าวอ่อนเพราะมันอร่อยดีเพราะทุกอย่างมีเรื่องราวอ๋อลืมบอกอย่าตีกันนะ
บัวลอยเจ้าเพื่อนยา